ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อเญาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาเก็บผักหวาน มามีลูกค้ามาสั่งมื้อนี้ สองสามรายนี่แหละคนละโลละโลพุ่นน่ะ บ่รู้ผักหวานสิได้บ่ มาฮอดก็คือสูงแท้เฮ็ดได้สิเอาได้เนาะเห็นตาสวัสดิ์เลาย่างไวๆไปทางนั้นล่ะเลา ถืออั่นกรรไกรหนีบมาพร้อมพะนะเลาว่า เลาว่ามันสูงพะนะมันก็สูงอีหลีแหล้วว่าพุ่นน่ะ คันแม่นเอาได้สิได้เป็นกระต่ายอยู่ต้นนี่ ยอดเต็มอยู่ เดี๋ยวยายสิสิพาย่างโค้งไปทางตาสวัสดิ์บ่รู้ว่าเลา เฮ็ดจั่งใดบุทางนั้นนี่มามาทางนั้นล่ะ เลาเก็บ ว่าลูกค้ามาสั่งหลายคนโอ้ต้นนั้นต้นนี้คือโป่งคักแท้เนาะ สูงแท้เด้พุ่นแหมมาสูงแท้เนาะคันตัดถิ้มคือเสียดายแท้เนาะ ตัวสิตัวสิใหญ่เนาะ ตัวสิใหญ่ห้อยตาสวัสดิ์ คือมีทั้งเก้าอี้คือมีทั้งอัน อันอัน กรรไกรยาวแท้เดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาบ่ถึง
ปะโธ่ เอาบ่ถึงติ
เอาบ่ถึงก็เลยใส่ หนีบเอา
โอ้ใส่กรรไกรใหญ่หนีบเอาพุ่นนะพวก
ขึ้น เก้าอี้หนีบเอาหนีบ
เครื่องมือเรา
หนีบลงมาแล้วนี่
<laughs> โอ้โอ้ได้ คักปานหยังติป่งคักติ ป้าเถอะเบิ่งงานนี่นี่เราหนีบลงมา ป้านี่ติซุ่มหนีบลงมา
เนี่ยซุ่มหนีบลงมา
อีโถ่ว่าใส่อาวุธตัวมื้อนี้
ไปเอาวนเอาบ่ถึงมันอยู่พุ่นล่ะสูงสูงพุ่นล่ะ
ใส่ ใส่มือเทียมติมื้อนี้
บ่ได้ บ่มีอัน
บ่มีบันได
บันได
ลิงติ
ลิงบันไดยาวบ่ได้ซื้อ
โอ้
ก็เลยใส่เก้าอี้กับกรรไกรเนี่ยตัดลงมาเนี่ย
เออ
เก็บเอาเนี่ย
แต่ดูยกขึ้นดูงานนี่มันโพดแท้นี่ไหม
อืม
อ้าโถ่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  อ้าตัดเอากรรไกรนี่ล่ะติดตัดเอา
อืมกรรไกรตัด
ยื้อยื้อมาถึงแล้วกรรไกรตัดปัดติ
เออต่าง ต่างต่างตอนมันไว้
ต่างตอนมันไว้ติ
เออ
อ้า
มันกินบ่ทันกินบ่ถึง
ดูพี่น้อง
เออ
สมาโพดแท้อันนี้ผู้ใดสร้างมื้อนี้ผู้นี้โศกตัวนี้ไหม
อืม
ปาดโถ่
นี่นี่ตัดลงจาก ปลายมันมันสูง
ไปดูจับ จับโซ่ขึ้นให้เบิ่งได้เปียงมางามคักแท้ ป๊าด ตั้งแต่อันนี้ก็ปืดโธ่ เอ้ยอุ้ยกำนี่มาโพดแท้เดะ ป๊าดโธ่มันสิได้ต้นเดียวมันสิได้โลพุ่นบ่นี่
ได้อยู่ พูดล่ะเอาว่าถึงว่าทั้งเทิงมันก็หลายเป็นผดเป็นน้ำเนาะ
โอ้โห
บ่มีบันได
อะ เก็บดูบัดนี้แหมคักคือแน่แต่ป๊าดโธ่
เขามาขายบันไดก่อนยังหนีซื้อ
เออเขามาขายบันไดก่อนจะซื้อจั่งสิซื้อพะนะเลาว่า
ซื้อบันได
เอ
น้อยขึ้นเราจากพันมื้อนี่บันไดก็ได้
อ
ขายผักหวานได้ก่อน
<laughs> ป๊าดเหลือเบิ่งแหน่พี่น้อง มันซ่อนแท้
เก็บผักหวานไป
เอ้
สมทบบันไดก่อน
ยเอา ได้ก่อนว่าติ
ไหนก่อน
<laughs> ได้หาทุนก่อนติ หาทุนก่อน
หาทุนก่อน
โอ้มื้อนี้เรามีอาวุธมา เรามือบ่ถึงเราใส่เก้าอี้แล้วก็ใส่กรรไกรหนีบ อื้อโธ
ใส่กันไกลแต่ว่าสันบ่ได้กินดอก
่มาโพดแท้ ปื๊ดโธ่
สูง
เสียดายเนาะมันสิแก่ก่อนว่าติ
แก่ก่อนที่กินบ่ได้
ป๊าดโธ่ ป๊าดมาโพดตัวว่าแท้ อื้อนะกำมีใหญ่มึงดูนี่ อื้อนี่แหมอื้อ อ่อนซ้อนแท้ ป๊าดเนาะ
ผู้ใด
มันตะมันแท้
ผู้ใดสั่งมื้อนี้อร่อย
อะโศก
มีแต่ยอดบักใหญ่เลย
โศกเนาะมื้อนี้เนาะโศก
อืม
หน้าตุ่มมาแล้วสั่งมื้อนี้ แต่แต่ยอดบักรัวๆเลยบื้ออ่อนซ้อนแท้
วิแง่ไข่มดแดงมาใส่
นี่ไข่มดแดงใส่
แกงใส่
อื
ปลาคอใหญ่จักตัว
อ อืมเนาะ
แกงใส่
โอ้เราอยากเนาะ น้ำลายแตกแล้วบัดนี้
โลแล้วเจ้าของสิแกงจักเครื่องให้ได้บ่
อ้าวแม่เจ้าของ เอาแล้วมาอยากแต่เจ้าของบัดนี้ฮะ เออเนาะ เอออันซ่อนแต่เนาะ เออพ่อแม่เอ้ย นี่
เทั้งเสียดายเทั้งตัด
อือ อ่ะมันสูง
มันสูงกินบ่ได้เนาะธรรมดามัน
มันสูงคักแล้วล่ะ สูงคักแล้ว
ต่างตอน
ต่างตอนกิ่งมันก็เดียวกัน เออมันข้าวโพดเถอะดิ
ตอนกินมันไว้ผลรุ่นนึงสิเก็บไง
มันยังเก็บงามยังเห็ดต่ำเนาะ
เอ้ย
ก็สั่น
ฉันบ่ได้กินดอก
สั่นว่าได้กินดอกขึ้นไปแล้วปีน
ไปย่านงามันหัก
ถ้าเทีย คนก็สิตกว่าติ
คนก็สิตก
เออคนก็สิตกเพราะคน คนก็เฒ่าแล้วผู้เก็บอ่ะ เขาลูกสาวเพิ่นบอกว่าปั๊มรถแม่ จะไปปีนเด้อวะ
ปีนไม่ได้ดอกยานมันตก
จะไปปีนเด้อว่าซั่นตาสวัสดิ์ก็เออบ่ปีนดอกมื้อนี้ใส่เครื่องมือเทียมแขนเทียมมื้อนี้ <laughs> ซื้อใส่แขนเทียมมื้อนี้ โอ้ ตาสวัสดิ์คือจังโศกแท้มื้อนี้ พี่ต้นมันสูงพูนพูนต้นมัน
ผมจะใส่บันไดกับภาคไงหลังเด้อ
พด
บ่มัดดีๆ
พดก็หลาย พดเพิ่นก็หลาย เท
พอค่าละ
ิงๆพู้น
พอค่าละไงหลังสองสามเที่ยวเลยย่างหลายเที่ยวแล้ว
เอา
ขึ้นบันไดอ่ะ
อู้นพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นล่ะ หลายคักป่งดีคักอยู่ สิได้แขนเทียม อันตัดก็เสียดายเนาะบัดรุ่นก็จักคาเทียมัน บัดรุ่นมาเก็บบัดรุ่นเนาะก็สิบ่ได้เก็บหลายเนาะ มาแต่เที่ยก็ เก็บเอาต้นใหญ่สองต้นนี้ก็ได้กระตาแล้วได้เป็นกระตาพูนอีกหม้องหนึ่งพู้นเฮ็ดจั่งใดบุพู้น เอาบ่ได้ดอกพี่น้องอยู่เคียมปลายตะกบพู้น ได้แต่เหลียวแนม ได้แต่เหลียวมอง ปาดตัวได้หลายตัวนี่มันสิได้อยู่ดอกเนาะสองโลอยู่ดอกมันเนี่ย
นี่นี่ดอกโลสองโลนั่นล่ะ
จักโลสองโลอยู่ตัวปาดอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ซ้อนรถเก็บผักหวานเนาะมื้อนี้อื้อ เราได้หลายแล้วล่ะมื้อนี้ ได้สองถุงใหญ่แล้ว อื้อตรงนี้กัน เอาใส่ถุงใส่กระตาเอาเพราะว่าอย่ามันเหี่ยวเนาะ อย่ามันเหี่ยวอย่าลูกค้าบ่ประทับใจ เอ้อ อืม งามคักงามเนี่ย เสียดาย คันสิขึ้น
ผู้ใดสั่งซื้อมื้อนี้แซ่บ
มื้อนี้ผู้ใดสั่งซื้อมื้อนี้โชคโชคปากเลยมื้อนี้ ว่ะ ได้ สองถุงกับอีกกระตาหนึ่งแบบนี้ มื้อนี้ได้หลายมื้อนี้ คิดว่ามันสิบ่โป่งไวปานนี้แล้ว เห็นนั่นว่ามันใบบ่ทันโลนทันได้ร่วงเนาะ โอ้ตาสวัสดิ์เก็บผักหวานงามค่ะ โอ้ อ่ะสั้น อือโถ่ เอ้ยเดี่ยมยามยามเลยเนาะ นี่ปาดกะโพดโพเนาะ เฮ้ เอ้เบิ่งดูงามอีหลี มื้อนี้งามอีหลีผักหวาน อืม
เดี๋ยววัน
ฮะ
นี่ไว้อยู่ว่า
หนีบอีกบ่พะนะตาสวัสดิ์ถามคืองามแต่ว่าติ <laughs> คืองามแท้ตาสวัสดิ์ว่า
นี่ตรงไหนมันซ้ำเยอะ
เอา <laughs> เอามื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอั่น ยายศิลป์
เขาขายบันไดกันว่า
หนีบอีกก่อนเก็บผักหวานอีกก่อน วันนั้นจั่งค่อยพ้อกันใหม่ ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเงาะแอแงะใหม่เนาะมื้อนี้ก็มา เบิ่งผักหวานสวยๆงามๆแล้วก็เอา ยายศิลป์ก็สิ เก็บผักหวานต่อกันกับตาสวัสดิ์ เอาไว้มื้อหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ